วัยรุ่นไทยกับเรื่องความเชื่อ ถ้าถามพวกติ่งเกาหลี มันก็จะบอกว่าให้ทำในสิ่งที่เชื่อ ถ้าถามเด็กเรียน มันจะตอบว่ากูไม่เชื่อนะหนักหัวพองอ่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กแก่เรียนพวกนี้ จะเชื่ออะไรต้องขอพิสูจน์ให้ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ แล้วเรื่องนี้ล่ะ
มึงเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอไร้สาระชิบหายเลย
ขอสาบานว่า
จะรักกับเอ็มไปตลอดกาลถ้าผิดคำพูดอ่ะขอให้ชิบหาย
เฮ้ย ขออะไรวะเนี่ย
มึงเห็นอะไรในมือมันมาวะ
ทำไมอยู่ดีแม่งเก่งขึ้นมาได้วะ
แม่งเล่นของชัวร์
เล่นของนี่แม่งช่วยตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ได้วะ
ตรงนี้เชื่อด้วยเหรอ
เชื่อดิ
ง่ายว่ะหัดอายฝรั่งบ้างเถอะ
ทำไมคนเราต้องบ่นด้วยวะ
คงเพราะกลัวกังวลอะมั้ง
อ๋ออย่างนี้ถ้าเราบังคับให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาเราก็สบายใจเราก็ไม่ต้องบ่นถูกปะ
แล้วมึงทำได้
เออว่ะ
ถ้าเบสไม่มาแก้บนอะไม่ว่าเบสต้องมีเรื่องชัวร์
ไม่ลำ
ต้องลำ
ไม่ลำไงเบสก็ไม่ลำ
พวกเธอบนไว้ว่าจะรำแก้บนน่ะก็ต้องเป็นคนรำกันเองนะรู้ปะ
ไม่พวกมึงไม่ต้องเป็นห่วงไงกูเป็นแชมป์ cover dance เลยเว้ยคอยดูแล้วกันเดี๋ยวพวกผมมาลำให้ดู
เฮ้ย
จะประมาณไหนดีพอให้เข้าที่
เธอเป็นตัวแทนโรงเรียนนะที่ไปตอบเนี่ยปัญหาวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์
ถ้าเราไม่เชื่อเราไม่ต้องแก้บนก็ได้ใช่ไหม
หรือว่าจะไม่รำดีวะแน่กูรู้นะมึงเอาไหนดูนมพี่นัทอะแน่
เฮ้ยกูเปล่า
ลองทุกวิธี
ป๊า ม้า เชื่อเรื่องแก้บนหรือเปล่าอ่ะ
ใช่วัยรุ่นเปล่าลูกเหลวไหลใหญ่ละ
ก็ยังชั่ว ยองอ่ะไปบนศาลพ่อปู่ไว้ว่าขอให้แข่งขันวิทยาศาสตร์ชนะ เมื่อคืนอ่ะฝันว่ามีคนแก่มาทวงของด้วย
เฮ้ย
ทำเรื่องน่ากลัวอย่างนี้ได้ยังไง
ซีโซบนอะไรแล้วไม่แก้เดี๋ยวก็ซวยกันทั้งบ้านหรอก
รีบๆไปแก้เดี๋ยวนี้เลยนะ
เข้าใจไหม
มึงจำไม่ได้จริงเหรอวะ
โห ตั้ง2 ปีแล้วใครจะไปจำได้วะ ต่อให้เป็นปีที่แล้วกูก็จำไม่ได้
ใช่มันเหมือนหายไปทั้งปีเลยนะเว้ย
มึงไม่ต้องนึกแล้วกูว่ามัน นึกไม่ออกหรอก อืม
ไอ้รูปไปเที่ยวกูไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่กูอยากได้รูปพวกแบบ ถ่ายเล่นๆมากกว่าว่ะ
มึงเอาไปทำตกปะ มันจะพังได้ไงวะ
ไม่แน่ว่ะเพราะของอย่างนี้มันดิจิตอลอ่ะคือจะหายมันก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่เว้ยมันมีอยู่เซตหนึ่ง กูไม่เคยให้ใครเลยกูมีอยู่คนเดียว แล้วแม่งถ้าเกิดกูไม่ได้มันก็จะหายไปเลย รูปมันก็อยู่ในนี้หมดเลย เสียดายเหมือนกันถ้า จะไม่มีรูปมัน หนึ่งสอง
ถ่ายด้วยกันดิ
ยังไงอะ
ถ้าใครขึ้นมาบนนี้กับคนรัก ทั้งสองจะรักกันไปจนวันตาย
ขออะไรอย่างได้ไหม